สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อ้วน รังสิตต้องห่างลูกภรรยาแยกกันอยู่คนละประเทศ ทางฝั่งคุณพ่ออย่างนักแสดงหนุ่มอ้วน รังสิตศิระนานนท์ต้องแยกกันอยู่คนละประเทศมาโดยตลอดซึ่งหนุ่มอ้วนก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าต้องทำใจเพราะตนต้องทำงานที่ไทยส่วนภรรยาพักขยอนชอนหรือมะม่วงพอมาอยู่ไทยนานๆก็คิดถึงประเทศบ้านเกิดเลยต้องไปไปมามาแบบนี้ตลอดตอนนี้ห่างกันอยู่ครับลูกกับภรรยาอยู่เกาหลีครับก็เฝ้ารอว่าเขาจะกลับมาก็หวังว่าจะไม่มีอุปสรรคอะไรก็คิดถึงครับยิ่งลูกเราอายุมากขึ้นเราก็ยิ่งผูกพันห่างกันแค่วันเดียวก็คิดถึงแล้วครับคราวนี้ประมาณสิบแปดวันแล้วเมื่อก่อนห่างกันเดือนครึ่งยังไม่รู้สึกว่านานขนาดนี้แต่ตอนนี้สิบวันก็รู้สึกเหมือนห่างกันเป็นเดือนแล้วก็เศร้าเหมือนกันนะเวลาวิดีโอคอลไปแล้วลูกร้องไห้ใส่แล้วก็วิ่งหนีและเป็นเฉพาะกับเราด้วยผมว่าอาจจะงอนหรือเปล่าไม่รู้เพราะแค่วันแรกที่ไม่ได้เจอกันพอเจอหน้าผมเขาก็ดีใจคุยผมก็ถามว่าคิดถึงบ้านที่เมืองไทยไหมเขาก็อืมๆแต่พอหลังจากนั้นเจอหน้าผมแล้วเขาเหมือนรู้สึกรำคาญอยากให้วางโทรศัพท์ผมก็เลยรู้สึกว่าช่วงเด็กวัยนี้เป็นวัยที่ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ยังไม่รู้ว่าจะแสดงความรู้สึกยังไงมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าอยากเจอกันเร็วๆคือกับภรรยาก็รักกันเหมือนเดิมแหละแต่พอห่างกันก็ทำให้เรายิ่งคิดถึงและรอบนี้มะม่วงเขามีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับซีสต์ที่หน้าอกก็เลยไปผ่าตัดตอนนี้น่าจะหายดีแล้วล่ะก็รอไฟล์บินกลับมาครับก็เป็นห่วงครับถึงจะเป็นการผ่าตัดเล็กน้อยแต่ก็เป็นห่วงแหละก็ไปส่งเขาที่สนามบินแต่เพราะเราติดถ่ายละครก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยบอกถ้าตนไม่ติดถ่ายละครก็อาจจะไปอยู่ที่เกาหลีนานหน่อยจริงๆก็ต้องทำใจครับเพราะมันต้องห่างกันบ่อยๆอยู่แล้วตัวมะม่วงเองผมก็เข้าใจเขานะว่าคิดถึงบ้านเหมือนเราไปต่างประเทศสิบวันเราก็อยากกลับบ้านแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ